Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมชื่อดังมากมายให้เลือกเติม และอย่าลืมกรอกโค้ด ZAHH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับเบอร์ซ่าไอทีนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH นะครับ กับ ดันเจี้ยนพัฒนานะครับ เดี๋ยวว่าดันธาตุนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี อัปเดตนะครับ จากชั้น สิบ เนี่ยเป็นชั้น สิบห้า แล้วนะครับ ก็มีระบบศักยภาพนะครับที่เพิ่มความสามารถของตัวละครเนาะก็เลยมีในเรื่องของ ชั้นดันธาตุที่ มากขึ้นนะครับ ซึ่งตั้งแต่ชั้น สิบเอ็ด ถึง ชั้น สิบห้า เนี่ยเราจะได้เจ้าตัวของนี่ครับ เชื้อเพลิงในจิตใจนะครับ เอาไว้ใช้อัปเกรดนะครับ ตัวละครนะครับ ก็อัปเดตศักยภาพนั่นเองเนาะ ประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาลงกันนะครับ เป็นชั้น สิบห้า ทุกห้องเลยนะ แบบ auto กันนะครับ เริ่มมาที่ธาตุไฟก่อนนะครับ ที่จริงเนี่ยธาตุไฟเนี่ยเราสามารถใช้ตัวละครนะครับที่เขาแนะนำได้เลยนะก็จะมีเฮเวเนียกับลาเนียเนี่ยที่เป็นตัวแช่แข็งนะครับ ซึ่งบอสโดนแช่แข็งแรงมากๆเลยนะครับสำหรับบอสดันธาตุไฟนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครที่กันเผาไหม้ด้วยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับสำหรับ ของที่ใส่นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นเซตบอสนะลาเนียนะครับ อันนี้ผมเน้นถึกนะ ส่วนเฮเวนเนียนะครับ ก็อันนี้ผมเน้นโจมตีกับเข้าเป้านะครับ เข้าเป้าอันนึงที่เหลือเป็นโจมตีหมดเลยนะครับ ที่จริงเราจะใส่แบบลาเนียก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ถึกนะครับ เวลาโดน บอสตี ตั้งแต่เฟสยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็จะ ค่อนข้างแรงนะ แต่จริงมันจบไวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลีน่าเนาะเซตเลือด ประมาณนี้นะครับ ส่วน สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าโน้ตนั่นเองเนาะ ไปนะครับ ก็ auto skill นะครับ ก็ง่ายๆเลยประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวของ เฮเวนเนียเนาะเจ้าตัวดาบเนี่ยตีปกติมีโอกาสติด แช่แข็งด้วยนะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
อันนี้ผมจะ buff เป็น ความเสียหายเนาะเพิ่มความเสียหาย โป๊ะ skill ล่างเนี่ยของ ลาเนียมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ เห็นว่ามันโดนน้ำแข็งโคตรแรงนะจะขึ้นหลอดแล้ว
นี่คือ
โบ๊ะอันนี้ก็โดนไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ข้างบนของไอ้เนี่ยไม่ไม่มีแช่แข็งนะครับแต่ว่าบนของ รานีมีนี่ไงแข็งบายนะครับโอเค เป็นต้องบอกว่าเป็น ธาตุที่ ง่ายที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ทุกทุกดันเลยนะทุกธาตุนะครับ ธาตุนี้ง่ายสุดแล้ว ต่อมานะครับจะเป็นธาตุน้ำเนาะ ธาตุน้ำนะครับก็ จะหลักๆเนี่ยจะเป็นการทำ damage แบบเขาเรียกว่า ติดพิษนะครับบอสจะแพ้ติดพิษนั่นเองนะครับก็ตัวละครติดพิษมีสี่ตัวละครที่เขาแนะนำเนาะมีทั้งเจนจูริเอ่อจูปี้นะครับเลแล้วก็ครีโอนะครับ แล้วก็ห้องสองเนี่ยต้องมีตัวละครคุ้มกัน damage เนาะผมก็ใส่เป็นลาเนียมานะครับเอาไว้ยืนได้แล้วก็ บอสเนี่ยสามารถที่จะ heal ได้ด้วยนะครับก็ใส่โคอี้หรือว่าแคตตี้ก็ได้อันนี้ผมเลือกเป็นโคลอี้มานี่นะครับ อ่าดูตัวละครหลักนะครับอันนี้ใส่เป็นเซตบล็อกเหมือนกันนะครับ ข้างในจะเป็นโจมนะ อืมแต่ที่จริงเลือดเนี่ยมันก็จะเลือดเนี่ยมันคือทำความเสียหายนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของเป้าหมายทุก turn นะซึ่งปริมาณความเสียหายจะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ร่ายนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับค่าพลังโจมตีของตัวละครที่ทำการแปะพิษด้วยนะครับก็เลยเน้นค่า เอ ที เค เยอะๆด้วยนะครับ แต่ปกติแล้วพิษมันจะทำตามเลือดศัตรูเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแปลยังไงนะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นรีน่านะครับก็เหมือนเดิม ตัวนี้เอาไว้ยืนเฉยๆนะครับกันแช่แข็ง อันนี้เซตบล็อกเนาะ ประมาณนี้นะครับสัตว์เลี้ยงก็เหมือนเดิมนะ auto skill นะครับ จะแบบนี้นะครับเริ่มแรกเนี่ยจะเปิดด้วยการห้ามฮิวไปก่อนนะครับผม แล้วก็แปะพิษเลย ไปดูกันนะ ตัวเดียวพอ <laughs> แปะพิษตัวเดียวพอนะครับ
หมุนหมุน
ใส่วิกฤตมาก็ช่วยในเรื่องของการโดนตีหมู่ได้นะครับทำให้โดนตีหมู่เนี่ยเราไม่เจ็บมาก
เจอตัวแล้ว
บอสเนี่ยน่าจะเป็น heal skill สองไอ้ skill แรกเนี่ย skill เนี่ยนะครับน่าจะเป็นการ heal เนาะแต่ว่าเราห้าม heal แล้ว
อย่า
อันนี้แปะพิษไปโดนสอง stack นะครับ
ว่ายน้ำเป็นไหม
ที่จริงจะใส่เข้าเป้ามาสักหนึ่งช่องก็ได้นะ
ระเบิดน้ำ
โบ ตีปกติก็มีโอกาสติดพิษเหมือนกันนะครับ สำหรับจีนนะ ไปโป๊ะ ติดไหม
ระเบิดน้ำ บทเพลงแห่งการรักษา
เห็นปะ โอ้ครึ่งหลอดละ
ว่ายน้ำเป็นไหม ตรงนั้นสินะ
skill บนไม่ได้มีผลในเรื่องของการติดพิษเนาะ ห้ามฮิวนะครับโบ เดี๋ยวมันก็โดนพิษตายไปเองนะตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ยากเนาะ น่าจะอีกสัก
เจอตัวแล้ว
อีกรอบหนึ่งเนาะน่าจะตายแล้วมั้งตายไหมนี่ไง บึ๊บ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น ว่ายน้ำเป็นไหม
เรียบร้อยนะครับ
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
โดนพิษกลัดไปจนตายนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นดันธาตุดินนะครับ ชั้นสิบห้า ก็ต้องบอกว่าเป็นดันที่ถ้าใครมีไพร นะครับเล่นง่ายมากเลยก็ โอ Seven Knights เนาะ อืม เจ้าตัวของไพรเล่นง่ายมากถ้าเกิดใครมีนะแต่ว่า ผมไม่มีนะครับผมก็ ใช้ประมาณนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าด่านนี้นะครับบอสจะแพ้เผาไหม้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลาเชลนะ เผาไหม้เนี่ยจะแรงตามค่าพลัง ค่าพลังโจมตีนะครับ จูรินะครับ มีลดความเสียหายอันหนึ่งด้วยนะ เพราะบอสแม่งตีแรงจริงนะครับ นี่เหมือนเดิมนะ บิสกิตนะครับช่วยในเรื่องของ โดนตีห้าเป้าแบบ เดฟขึ้นนะครับประมาณนั้น อันนี้เดฟเนาะ นะครับแล้วก็มีกลยุทธ์แนะนำนะ ต้องมีตัวละครที่กันคุ้มอ่าคุ้มกันหมดสติด้วยนะครับแล้วก็บอสเนี่ยโดนเผาไหม้แรงมากนะครับ อ่ะประมาณนี้นะสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ เซต auto skill นะครับที่ผมใช้จะเป็นประมาณนี้นะก็มาถึงผมซัดเลยนะ ผมซัดเผาไหม้ติดไปก่อนเลยนะแล้วก็ล่างของลาเชลเนี่ยจะมีเผาไหม้เนาะแต่ว่าบนเนี่ย ไม่ได้มีเผาไหม้นั่นเองนะครับ อืม แล้วก็บนของยูริเนี่ยก็มี ตีไม่สนใจพลังป้องกันแต่ก็ไม่ได้แรงนะหลักๆแล้วเนี่ยบอสมันจะโดนเผาไหม้แรงซะมากกว่านะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็จะแบบ buff โล่อะไรบ้างนะครับ buff damage อะไรพวกเนี้ยนะครับเรื่อยเปื่อยฮิวไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมอืม เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเรามี อ่าบิกิตมาก็มีลดพลังป้องกันอยู่แล้วด้วยนะครับอ่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันจะเป็นประมาณไหนนะ เปิด
พลังเยอะนัก
ปุ้ง
งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
สาม stack โอเคแปะเผาไหม้บีอีก เออมงมา นี้ผมยกโล่นะ แต่ที่จริงช่วงแรกมันไม่ค่อยแรงหรอกมันแรงตอน turn ยี่สิบห้านะครับศัตรูมันจะมี buff เนาะ เออ ปึ๊บ buff ความเสียหายนะครับ เพิ่มความเสียหายที่สร้างเนาะ โป้งหม่งไปแล้ว แล้วก็จูรินะครับพร้อม แปะเผาไหม้ไป อึ๊บ ฮิว ฮิวไหมยังก่อนนะครับ เอาละ เอาแหละ โวง
บทเพลงแห่งการรักษา
ฮิวขึ้นมา เห็นปะ ศัตรูมันมี buff ไอ้นี่ขึ้นมาแล้ว buff ที่มันจะสร้างความเสียหายแรงนะ ยิ่งนานยิ่งแรงนะครับ
พลังเยอะนักเหรอ
แต่ว่าตัว damage หลักของเราที่เป็นเผาไหม้เนี่ยมีตายเกิดนะ อืมมันเป็น passive skill เนาะ แล้วเราก็ยกโล่ขึ้นมา โวง เอือ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
อือหือ คือมันเน้นทุกดอกนะ <laughs> ถ้าเกิดใครมีภัยเนี่ยจบไปน่าจะจบไปนานแล้ว
เธอน่ะ
<laughs> ผมไม่มีเลยนะครับก็เลยต้องใช้ตัวแบบนี้นะโอเค ราเชลผม ดองไปแล้วเกิดมาใหม่แล้ว แต่ทีมนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้จูริแทงได้เหมือนกัน แต่ใช้เวลา จูริ เด้งมา
แล้วเหรอเนี่ย
แต่ว่าราเชลผมเลี่ยงไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ จบได้อยู่นะครับผมนี่ มีเผาไหม้รอพร้อมเสิร์ฟ
หาไม่ครบ แล้วเหรอเนี่ย
นะเรียบร้อยนะครับ
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
ผ่านได้เหมือนกันนะ ต่อมานะครับเป็นดันธาตุแสงนะครับผม ดันธาตุแสงนะครับแข่งกับการตีรถเขาเรียกว่ารถ เอ่อบัฟการความเสียหายเนาะก็ จะใช้ตัวประมาณนี้นะครับนี่ โจ๊กเกอร์นะครับตัวที่ขาดไม่ได้นะ แล้วก็ต้องมีตัวการไฟช็อตนะคออี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะนี่ทีมที่ผมใช้จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีตัวใหม่เข้ามานะครับนี่ก็มีเจนเนาะ โจ๊กเกอร์นะครับ เน้นแบบยืนนานนะ ประมาณนี้ อันนี้จะใช้เป็น อีกานะครับ โอเค ลำดับ skill เป็นประมาณนี้นะครับ เราจะใช้โจ๊กเกอร์ตีไปก่อนนะเพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยมันตีหลายฮิตมากๆนะครับ เจ็ดฮิตไหนปะ ปั๊บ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  ไปดูกัน ต้องใช้ตัวละครที่มันตีหลายๆครั้งนั่นเองเนาะเพื่อที่จะลบ buff การความเสียหายโอ้มาถึงแปดสิบเลยปะ ปึ้ง ปึ้ง แล้วเดี๋ยวช่วงแบบมันไม่มีการความเสียหายแล้วก็อาศัย damage จาก ฮิตอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ โคอี้ skill ล่างเนี่ยสามฮิตเลยนะ ก็ถือว่าไม่ได้ใส่มาแค่กันไอตัวนั่นเนาะช็อตนะ สามารถมาช่วย ลบ buff จำนวนครั้งได้
บทเพลงแห่งการรักษา ข้าจะให้อภัยความผิดบาปของเจ้า
ปึ้ง
จงแปลงโฉม
และ โบติดสามจะแตก มาแล้ว นะครับเข้าเดินสามสิบเนาะศัตรูโหได้บัฟ
เลือกไพ่มาสักใบสิครับ
ตึงๆกระโดดตีหัวทิ่มมาแล้วนะครับ โอเคนะครับหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คือทำ damage แล้วก็อาศัย damage จาก นี่แหละนะครับโจ๊กเกอร์แล้วก็ เจนใช่ไหมที่เป็นพิษนะครับ ช่วยๆกันไป เพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้ ไม่ได้หนานะเจ้าตัวดันท่าแสงนะครับ
ดูไพ่ใบนี้ให้ดี
โป้ง
เยอะ
ผ่านได้นะครับ เออ
เอาไปกินซะ
โดนพิษตายไหม โอเคนะครับ
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
ประมาณนี้นะ ต่อมาเป็นดันธาตุมืดนะครับ ดันธาตุมืดนะก็อาศัยการ ติดเลือดไหลนะครับ ในการจัดการบอลนะครับแล้วก็ต้องมีตัวละครที่สามารถนะครับขจัด debuff ได้นะครับก็มี ลูซี่นะครับที่มีในเรื่องของการขจัด debuff พร้อมกับเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมนะครับทำให้ หนาขึ้นนะครับทำให้ทีมหนาขึ้นด้วยนะแล้วก็มีตัวละครที่ต้องใส่การเดทเนาะก็จะมีลีโอนะครับรวมถึงลีโอเนี่ยสามารถที่จะแปะเลือดไหลได้ด้วยก็ใส่ไปนะครับนี่ตัวเลือดไหลได้ก็มีประมาณนี้เนาะ ผมใส่สามตัวเลยนะ ต้องรีบจบนะเพราะมันตีแรงมากๆนะครับ ซึ่งตัวละครที่มันสามารถที่จะขจัด debuff ได้ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะที่รู้ๆก็จะมีรูดี้นะครับหรือว่า จะเป็นตัวละครอย่างนี่ครับเอลิเซียก็มีเหมือนกันนะครับเอลิเซียเนี่ยจะเป็น skill บนนะครับใช่ไหม skill บนไหม ลด turn อ๋อเอลิเซียเวลามาใช้ skill มันนี่อยู่แล้วนะครับมันขจัด อ่า debuff นะครับสองผลให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอยู่แล้วนะครับนี่ นี่ก็ดีนะ อืมแต่ว่ามันไม่ได้ในเรื่องของ มันไม่ได้ buff พลังป้องกันให้กับทีมนะครับ อืมนะครับ โอเค อ่ะ ทีมที่ใช้ประมาณนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมใช้เป็น อีลีนนะครับ ที่เพิ่ม การโจมตีศักยภาพนะ เดี๋ยวผมซื้อตั๋วก่อนปุกกิ สำหรับเซต skill นะครับ ผมจะเซตประมาณนี้นะครับอันแรกเลยผมจะเน้นในเรื่องของการสร้างโล่ก่อนนะครับ แล้วก็ ล้าง buff ปุ๊บแล้วก็มาตีเลือดไหลเลยนะครับ พวกนี้พวกนี้ไปเลย โอเค ไปดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อืมอ่ะยังไม่ได้ดูของเลยนี่หว่า อ่ะ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นเซตบล็อกนะครับ มีเข้าเป้าหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็เป็น บล็อกบล็อกโจมตีนะครับ โซอีนะครับผมใส่เป็น นี่เลย เน้น damage หลักๆเลยเลือดไหลแรงๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้พลังป้องกันนะ ไปนะครับลุยกัน อ่ะยกโล่มาก่อนนะครับ ที่ผมเปิดยกโล่มาก่อนนะเพราะว่า อย่างที่เรารู้ๆนะครับนี่เราจะเจอในส่วนของ ศัตรูมัน แปะนะครับลดพลังป้องกันด้วยนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะสามารถลบได้นะครับผมก็จะยกไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นวงลูปนะ มันจะค่อนข้างเข้าลูปที่ผมคิดไว้นะครับอ่านี้ก็ โซฮีนะครับ skill ล่างแปะเลือดไหลไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วย ริโอโป้งโป้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีลดพลังป้องกันด้วยนะริโอนะครับ พี่ดำนะครับอันนี้ไม่รู้ติดหรือเปล่าติดอยู่นะ <laughs> พี่ดำเนี่ยเป็นตัวที่มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ต่อไประเบิดเลือด
ดูซะว่าวารังเขาสู้กันยังไง
โป้งที่จริงระเบิดเลือดมันก็ไม่ได้แรงหรอกนะ หลักเลยเน้นที่เราเนี่ยจะต้องติด เลือดไหลให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อ่าแล้วนี้ก็ ริโอนะครับ skill บนเนี่ยมันจะมีแปะ ลด damage ที่สร้างขึ้นด้วยนะอันนี้มันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับทำให้ทีมเราเนี่ยมันยื้อได้ในระดับหนึ่งเลย ก่อนที่ลูซี่เราจะมาล้างเนาะเพราะว่ามันวนไม่พอดีนะครับ ต่อมานะครับก็จะยกโล่ขึ้นแหละ เห็นปะมันจะแบบ
ไม่ยอมให้
เป๊ะ เออที่ผม คิดไว้มันก็เป๊ะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ น่าจะตายมั้ง ตายไหมเดี๋ยวเข้าเวฟมันเดี๋ยวก็เห็นปะ ประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับถ้า วนลูปดีๆนะครับประมาณนี้นะครับหลักๆก็โซฮีเนาะ เอา damage แรงๆไปเลย ต่อมานะครับจะเป็นห้องสุดท้ายนะครับก็คือ dungeon ทองเนาะ อ่ะ dungeon ทองก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วตัวของเชื้อเพลิงนะครับก็ หลักๆแล้วนะครับก็จะ เน้นเป็นนะครับเขาเรียกว่าตัว damage หลักนะครับให้ปิดให้ได้ไวเนาะเพราะว่าบอสนะครับเวลาเข้า turn ที่ยี่สิบห้าเนาะมันจะตีเราแบบตายได้เลยนะครับผมประมาณนั้นนะ สำหรับตัวละครนะครับก็เป็นประมาณนี้อ่ะ damage หลักก่อนละกันนะครับก็จะเป็นป้ายข่าวนะครับเป็นเซต นี่ครับ ตีบอสนะ แล้วก็เอสปาด้านะครับเอามาแปะ นะครับนี่เบาบางนะ อืม แล้วก็วิตเตอเรียนะครับ buff ในส่วนของพลังโจมตีเวทนะ ส่วนที่เหลือก็เราน่าจะรู้กันแล้วเนาะบิสกิตนะครับกับ ลีน่า สัตว์เลี้ยงนะครับผมใช้เป็นวินดี้นะ มันทำให้ตีบอสแรงขึ้นด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ความเสียหายที่บอสได้รับ ทั้งหมดนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมก็ ตั้ง skill จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปลุยกันนะครับผม ซึ่งดันดันสุดท้ายในดันทองเนี่ยมันอยู่ที่ damage หลักเลยถ้า damage หลักเราแรงมากๆเนี่ยก็ สบายนะครับจบไวด้วยนะ ไม่ต้องไปเสี่ยง เอ่อ wave ยี่สิบห้านะครับที่มันจะตีลด turn buff ด้วยนะ ตีโคตรแรง
กองโจรสลัด
อ่ะนะครับ buff โจมตีเวทสี่ turn แล้วก็ buff ลีน่าลีน่าเนี่ยมา buff สาม turn เนี่ยก็เลยใช้เป็นตัว buff สุดท้ายนะครับก่อนที่จะฉีก หวังขึ้นเจ้าแล้วปัดเข้าโป้ง ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ
ความมืดอันเปล่งประกาย
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่น่าจะค่อยได้มาฟาร์มกันหรอกเนาะ dungeon ทอง โอเคนะครับสองฉีดสองฉีดต้องตาย
ได้สักที
ดันเนี่ยนะครับถ้าผมแนะนำเนาะเพราะว่าไม่นั้นเนี่ยพอเข้า phase หรือว่า turn ยี่สิบห้าแล้วเนี่ย มันตีมาโป้ง หายนะครับผมหายแน่นอนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ dungeon พัฒนานะทั้ง dungeon ไฟแล้วก็ทั้ง dungeon ธาตุนะครับรวมกับ dungeon ทอนด้วยนะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหา ทีมนะครับหรือว่าการ set skill นะครับในการลงชั้นสิบห้ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีระบบศักยภาพเข้ามาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องฟาร์มชั้นสิบห้าให้ได้เนาะเพราะว่ามันจะคุ้มกว่า ฟาร์มชั้นอื่นนะครับตั้งแต่ชั้นสิบเอ็ดถึงชั้นสิบห้าเนี่ยชั้นสิบห้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ดีสุดละนะครับ เพราะว่ามันได้เยอะไง มันได้สองร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up นะครับ บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีเกมหลากหลายให้เลือกเติมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมเนี่ย สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ